คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยลาวพัฒนากันต่อ หวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาออก 29502 29502 สูตรฟันเราไม่มาเลยนะครับ มาสูตรที่2เลข9เลข5สูตรที่3มาเลข0สูตรฟันพลาดไปนะครับ ถ้าใครจับวินกันเองก็ได้อยู่ สูตรที่2มาเลข9มาเลข5สูตรที่3มาเลข0ก็ถือว่าจับพลาดไปนะครับ เราจะใช้สูตรใหม่ในการคำนวณ มาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อ สูตรมีอยู่ว่า 10 บน ยกมาเลย แล้วก็บวก9คงที่ จะได้เลขเด่น2ตัวมา1ตัว 10 บนคือเลข3ยกเลข3มา3บวก9ได้12งวดต่อมา เข้าที่เลข2ต่อไปเลข1คือ10บน ติ๊กไว้หมดเลย10บน เลข1คือ10บน ยกเลข1มา บวก9คงที่ ก็ได้เลข0งวดต่อมาเข้าที่เลข0ต่อไปเลข0คือ10บน ยกมาเลย0บวก9ก็ได้เลข9งวดต่อมา เข้าที่เลข0บนล่างเลยนะครับ ต่อไป10บนคือเลข0ยกเลข0มา0บวก9คงที่ ก็ได้เลข9งวดต่อมา เข้าที่เลข0บนล่างเลยนะครับ ไป10บนคือเลข0ก็ยกเลข0มา0บวก9คงที่ ก็ได้เลข9งวดต่อมา เข้าที่เลข9ต่อไป9ก็ยกเลข9มา9บวก9คงที่ ก็ได้เลข8เพราะฉะนั้น หวยลาวพัฒนาของเรางวดวันที่24ได้เลขเด่น9และ8นะครับ สังเกตดูจะมา10บนทั้งนั้นเลย หรือ2ตัวนี้เราจะเอาไปวางไว้10บน เข้า10บนทั้งนั้นเลย1 2 3 4งวด งวดวันที่24ได้เลข9และเลข8นะครับ ลาวพัฒนา24 มีค66ได้เลข9เลข8สูตรที่2จะมีเลข6เลข5สูตรที่3จะมีเลข4เลข0 0มาอีกแล้ว0ได้มาสูตรที่3 0ทำไมมาบ่อยจัง0จะฟันให้สูตรแรกเหมือนเดิมนะครับ เลข9กับเลข8จับชุด96 95 94 90 86 85 84 80 ได้8ชุดตามนี้นะครับ ฟันให้4ชุดเหมือนเดิม4ชุดเด่น และ4ชุดรอง สมาชิกพิจารณาดูชอบไม่ชอบก็ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูเฉยๆส่วนใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลยนะครับอ้ายเซียงสตูดิโอ ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้ วางให้ทุกหุ้นทุกหวยตลอดทั้งวัน ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย